ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 6 กันยายน 2566 ค่ะ ฉบับนี้จะเป็นฉบับแรกนะคะ เจ๊จะเน้นเป็นลุ้น 3 ตัวค่ะ เจ๊ให้เป็นชุด 3 ตัวทั้งหมด 3 หางนะคะ มี 392 679 และ 467 ค่ะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กนะคะ ส่วนฉบับที่เป็นชุด 2 ตัวเจ๊จะลงให้ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เจ๊ปล่อยออกมาฉบับเดียวค่ะ ฉบับนี้จะเน้นเป็นลุ้น 3 ตัวนะคะ มี 392 679 และ 467 ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ